ทับทิมลงน้ำแล้ว
หนูยืนได้ด้วยอ่ะ
เออมันหนึ่งเมตรไงเป็นไงมั้งคะที่นี่สระที่นี่
สวย
โอ้ อากาศดีมาก ว้าว
สวยจังเลย
Happy Good morning ทับทิมคะ วันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เราจะไปไหนกันคะ ไม่ตื่นหรอ ไปเร็ว แล้วยังไม่ตื่นอีก วันนี้จะไปไหนกันคะ
รู้สึกดี
เหรอคะ ไปเราไปอาบน้ำกันเลย สวัสดีเพื่อนๆ วันที่รอคอยของ เราก็มาถึง วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปทะเลสวนสัตว์ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้ไปกันตั้งนาน หลังจากมีโควิด เดี๋ยววันนี้เราพร้อมมาก ตื่นแต่เช้าเลยใช่ไหม แล้วทับทิมเตรียมอะไรไปบ้างคะ
เดี๋ยวของเหลือข้างหลังแล้วก็เป๋าใบใหญ่เยอะ
อ๋อ อ๋อเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวด้วยกันเลยนะ ระหว่างเดินทางเราแวะร้านแมคโดนัลด์กันต่อ เรามาดูกันว่า ทับทิมจะทำอะไรก่อนนะวันนี้ แน่เรามาทำอะไรคะวันนี้ เราจะแวะเรียนหนังสือก่อนนะ ถึงเราจะมาเที่ยวเราก็ต้องทำอะไรลูก เรียนหนังสือออนไลน์กับใครคะ
ขอบคุณครูเก่ง
ค่ะ เก่งมาก วันนี้เราเรียนที่ร้านแม็กอะไรลูก
แต่ไม่
แมคโดนัลด์ค่ะ
เดินเข้าไปมีคน
ตอนนี้มารอทับทิมเรียนหนังสือออนไลน์กันก่อนที่เราจะไปกันต่อนะ แอบดูกัน เรียนไปก็ง่วงไป เอาเรียนหนังสือตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนหนังสือกันนะ
ให้ไปสวน
ค่ะ ตั้งใจเรียนลูก ค่ะ อ่าเรียนเรียน
ดูแต่ข้างบน ดูแต่ข้างบน
ดูทับทิมเรียนหนังสือกันนะ เด็กยุคใหม่ยุคโควิด เรียนนอกสถานที่ได้ ทับทิมเรียนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพร้อมเดินทางกันต่อแล้ว เย้
ทอดแหลกนอน
ไป ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไป ซื้อ ตะกร้าก่อนนะ อาหารหนึ่งอันไป หนึ่งถึงสามคนนะคะ หนึ่งตะกร้า
อาหารค่ะ
อ่า แล้วเราไปกันเลย ไหนทับทิมในนี้มีอะไรมั่งคะ
อาหารแครอทแค ให้กระต่ายให้
ค่ะแล้วก็มีหญ้าด้วยนะไปเราไปกันเถอะ
ทำอยู่ที่ทางสะพานก่อน
ไปเดินไปเลยค่ะ
มีหงด้วยค่ะเพื่อน
ไงคะเดินไปเลยพาเพื่อนๆไปดูหน่อย นี่นะมีหงส์มีห่าน
ไป ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึง บ่อปลา ไหนดูซินี่ โอ้มีปลามากมายเลยนะ มีปลาคาร์ฟมีหงส์ดำด้วย
เอาข้าวโพดให้นกยุงกินกันนะดูสิกินกันใหญ่เลย
หนูไปให้อีกตัวนะ
อ้าวว้ายอันนี้ลิงดำนะเกาแควกแควกยิ้มให้เราด้วยแฮ่
มาดู น่ารักอ่ะ
อ่าแล้วทีมดูลิงยิ้มสิ
ป้าป๋าน่ารักค่ะ
<laughs> เหมือนหนูไหมไหนหนูนัว
ป้าป๋านี่ลิงน่ารัก
ค่ะ น่ารักมาก นี่นะนกกระจอกเทศเรามาดูกันนกกระจอกเทศคอยาว สวัสดีจ้าเด็กๆนกกระจอกเทศทั้งหลาย เรามาถึงบ่อจระเข้กันแล้วนะ
ก็มีปลาเยอะแยะ
วันนี้มีปลาเยอะแยะมารอกินอาหารจากเพื่อนๆนะ
มีปลาพันธุ์อะไรต่างๆ
นี่ไงอาหารเราสามารถให้อาหารได้นะแล้วก็หยอดเงินนิดนึงช่วยอาหารสัตว์นะตอนนี้ทับทิมก็กำลัง ให้อาหารกระต่ายอยู่ กระต่าย ค่ะ
มาหนูรูปได้ด้วย
กระต่ายให้จับตัวด้วยนะ อ่านี่ทับทิม ให้อาหารปลานะเพื่อนๆทับทิมมีปลาเยอะไหมคะ เยอะไหม เยอะเพื่อนๆดูเลยแล้วเราก็แวะกินข้าวกลางวันเด็กหน้าบูตู้แล้วเพราะอะไรลูกมันร้อนมากใช่ไหมคะอืมไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราจะไปเข้าที่พักกันแล้วนะ อาหารมื้อของวันกลางวันของเรามื้อแรกหลังจากเที่ยว
รับชิมหน่อย
ร้านอะไรนะอันนี้ร้านอะไรลูก ครัวลุงเท่งนะ
หนูกินข้าวขาหมูไหม
เอาไหมหนูกินข้าวไหมทับทิมร้อนมากกินน้ำส้มอยู่นะ
อยากกินกับน้ำส้ม
โอเค เราทานข้าวกันก่อนนะ แล้วเราก็กินข้าวกลางวันกันเสร็จแล้วกำลังแวะซื้ออะไรคะ
ไก่เอฟ
ซีเพราะว่าเป็นของโปรดของทับทิม
หนูจะเอาอันนี้ไปเป็นชาเบียที่ทะเลค่ะ
ค่ะ
ไปกินข้าวเสร็จ
เดี๋ยวเจอกันที่ทะเลนะ
มาม่าก็ยังซื้อไก่ เอฟ ซี อยู่เลยจริงก็เพิ่งไปซื้อไก่ เอฟ ซี มาอีกแล้ววันนั้นเพิ่งซื้ออีกอีกค่ะ ไม่เคยป้าป๋าดูสิป้าป๋ากินเฟรนช์ฟรายเหรอคะ
เฟรนช์ฟรายค่ะ อร่อยมาก
อ๋อลองซื้อเพื่อนๆตลกมากเลยค่ะเพื่อนๆคันขามากเลย
อม
คันหัวด้วยอ่ะ ไม่ใช่เกาหลังอยู่ค่ะ เพื่อเดี๋ยวหนูมาเล่นเกมให้ดูก่อนเราหมามานะคะเพื่อนๆ
อ่าเรามาถึงที่พักวันแรกของเราแล้วโรงแรมอะไรครับทับทิม
สิธานีดูสิ
ดุสิตธานีค่ะไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะ
มันสวยมากแล้วแล้วบ้านอ่ะมันสามารถมองเห็นหนูว่ายน้ำได้มันมีรู
ถึงแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกัน อ่าตอนนี้เรามาอยู่ในห้องพักแล้วห้องพักเราเป็นไงบ้างคะทับทิม
สวยมากมีทะเลมีน้ำด้วยค่ะ
ไหนมีสระว่ายน้ำด้วยนะเพื่อนๆดูนะ สวยมากเดี๋ยวเย็นนี้เราจะเราพักผ่อนกันเดี๋ยวทับทิมจะไปไหนต่อคะ
ไปดูซากเสร็จแล้วก็ไปทะเลต่อ
หรอคะงั้นดูบรรยากาศนะเพื่อนๆสระว่ายน้ำลมเย็น
เย็นลมเย็นมากเลยค่ะ
โอ้
ลมเย็นมาก
คนเยอะเหมือนกัน เราจะเดินไปดูอะไรกันคะทับทิม เรากำลังจะเดินไปดูอะไรกันคะ ดูทะเลนะคะไปเดินไปเลยนำเพื่อนๆไปดูกัน
เอาของเล่นไปใส่
ค่ะไปตือ ตื่นเต้นไหม
ลมเย็นมากเลย
อ่าไปเดินไปค่ะ นี่นะตอนนี้นะเพื่อนๆเป็น ทรายเป็นบรรยากาศของ สระว่ายน้ำ คนเยอะเหมือนคนเยอะพอสมควรเลย
ไม่สา
ทรายสวยมากเลย เพื่อนดูนะบรรยากาศ อ่าทับทิมเล่นอะไรคะ เหรอโหไม่ได้เล่นตั้งนานทรายที่นี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ละเอียดมากน่าเล่นมากเลย
มันยอดมาก
อ่า พิมพ์สนุกมากเลยค่ะวันนี้ นี้เรานั่งอยู่ริมทะเลกันนะบรรยากาศดีมากๆเลย สุดยอดไปเลย ครับพิมพ์สนุกใหญ่เลยหลังจากไม่ได้เล่นทรายมาตั้งนาน
อืมพ่อจ๋า
ไหนเป็นไงบ้างคะ นี่นะอุปกรณ์เล่นทรายของทับทิม ว้าย อ้าวหลังจากเล่นทรายเสร็จ ทับทิมเดินขึ้นห้องป้าป๋ามาม่าเหนื่อยมาก จะมาทำอะไรต่อคะ โอเคค่ะไปเลยสระว่ายน้ำแล้วทับทิมเตรียมตัวจะลงน้ำแล้วนะคะ ยิ้มค่ะ
ดีใจสุดๆ
ดูทับทิมนะทับทิมจะโชว์กระโดดน้ำแล้วนะเอาพร้อมยังทับทิม
มาหมาเลย
<laughs> หรอ เอาเลยค่ะ
ไปเลย
หนึ่งสอง สาม โอ้ย ทับทิมสุดยอดไปเลย มาดูลูกสาวสิ ดำผุบดำโผล่มีความสุขจริงๆเลย ไม่ได้วะไม่ได้มาเที่ยวทะเล หลายเดือนมากน่าจะ ครึ่งปีได้นะ ทับทิมว่ายเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะสนุกไหม สนุกไหมลูก หนาวไหมคะ หนาวไปเดี๋ยวเราจะกลับที่พักแล้วนะวันนี้
อ่าเช้านี้เราตื่นมาแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารเช้ากันใช่ไหมคะ ทับทิมจะไปกินอะไรคะ
กินไข่ดาวกินซอสแล้วกิน
ค่ะเดี๋ยวเราตามกันไปกินกันเลย
คนค่อนข้างเยอะเลยยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะ อ่าวันเช้านี้นะพิมกินเบรคฟาสต์ที่โรงแรมค่ะอร่อยไหมลูก ไหนหนูกินอะไรมั่ง
หนูเคยไปกินที่ทะเลเก่ามามันอร่อยมาก
ราคามีอะไรมั่งอ่ะ
ไข่ดาวไข่เจียว
อืมอร่อยมากค่ะชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เรามานั่งแวะมุมเล่นของเล่นทรายทับทิมกัน แล้วพิมเล่นอะไรบ้างคะไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย โอ้มีไดโนเสาร์ด้วยไหนมีอะไรบ้างเอาให้เพื่อนดูหน่อย วันนี้เรามาทานข้าวกลางวันที่ครัวเม็ดทรายกันนะ ก่อนเข้าร้านอาหารเราก็เช็คอุณหภูมิตามปกติเลย ผ่านนะ อ่า มาดูกันวันนี้เราจะกินอะไรกันนะ เด็กน้อยทับทิมรอกินข้าวกลางวันไหนหันมาหาเพื่อนๆหน่อย ไม่ยอมมางอนใส่หิวข้าวเพื่อนตอนนี้เราแวะกินข้าวกลางวันนะ
อุ้ยไปถ่ายรูปกับกระต่ายดีกว่า
บรรยากาศดีมากเลยมีม้า
ไปไหมนู่นไงป้ายกระต่ายไปไหม
ว้า ว
ไปไปไปแล้วพิมอยากไปถ่ายรูปกับกระต่ายแว่น
ระหว่างรอกินข้าวแล้วพิมจะไปถ่ายรูปกันนะเพื่อนๆเป็นไงบ้างร้อนไหมคะ ร้อนไหม อ่าเดินไป
ทรายมันเย็น
เย็นเหรอ โอเคอ่าเดินไปชิงช้ากันดีกว่า ไป ไปเดินไปชิงช้าลูก ที่นี่ร้อนมากเลยก็ป่าจะเกรียมแล้วเนี่ย ไปไปนั่งชิงช้ากันลูกไป โอ้ย เพื่อนดูนะ ไปลูก อ้าวทับทิมก็มาเล่นทรายกลางแดดอากาศร้อนมากแต่หนูก็ชอบ สุดยอดไปเลยวันนี้ ค่ะรูปหัวใจ อ่าอาหารมาแล้วมื้อกลางวันของเรามีอะไรมั่งลูก
อยากเล่นชา
ว้า กินข้าวก่อนนี่มีไข่เจียวปูกับต้มยำรวมมิตรนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเล่น
เดี๋ยวเรามากินอาหารกันเลย น่ากินมากๆเราทานข้าวกันก่อนนะ กับข้าวมื้อเที่ยงมาแล้วตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะ
ไข่เจียวปูของทับทิมอร่อยไหมคะของป้าของป้า
อร่อยไหม
ยกมือเยี่ยมเยี่ยมเลยสิอร่อยมากแค่ไหน
อร่อยค่ะนี่นะไข่เจียวปู ต้มยำรวมมิตรแล้วก็ปูผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่วันนี้ลองกิน
โอ้
นะ
ปูกัน
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเค ทานอาหารกันนะเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวกันต่อ อ่าหลังจากเรากินอิ่มกันมาชมวิวกันอากาศดีมากเลยเพื่อนๆสุดยอดเลย สมการรอคอยอีกแล้วครับท่าน อ่ามาดูทับทิมกินอิ่มหรือยังคะ ทีมอิ่มกินข้าวอิ่มยังคะ กินข้าวอิ่มยัง ดูแต่มือถือแล้วอิ่ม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 โอเค เรียบเลยคิดดูแล้วกันว่าอิ่มเลย อร่อยไหมอร่อยมากนะ โอเค บ๊ายบาย หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้ว ทับทิมและครอบครัวเรามาทำอะไรคะนั่งชมอะไรลูก นั่งชมวิวค่ะวิว
สบายมากเลย
หรอจริงๆอากาศดีจริงๆเลยเพื่อนๆมาเที่ยวกันเถอะ อ้าวเรามาถึงที่พักที่ใหม่แล้ว
สปริงฟิล
ค่ะไปเลย มา เรามาถึงที่พักกันแล้ว นี่ที่ไหนคะลูกอีกรอบนึง
สปริงฟิลแอทซี
ค่ะไป
เหมือนน้องดีเลยค่ะน้องดีเขาก็มีสถานที่บ้าง
อ๋อสวยไหม ชอบไหมคะ ไป เราจะไปว่ายน้ำกันแล้วนะ โอเค เป็นไงบ้างลูกตื่นเต้นไหมคะ
ว่ายน้ำหนูอยากรู้ทะเลตอนก่อนจะไปว่ายน้ำหนูอยากถือทะเลว่าทะเลเป็นหน้าตาเป็นยังไง
อืม โอเคค่ะไปเราไปกันเลย ครับทีมลงน้ำแล้ว
หนูยืนได้ด้วยอ่ะ
เออมันหนึ่งเมตรไงเป็นไงบ้างคะที่นี่สระที่นี่
สวย
โอ้อากาศดีมากว้าว
สวยจังเลย
happy อืมเพื่อนมีก็เพื่อนเพื่อนกระโดดน้ำด้วยนะ กำลังว่ายน้ำนะไปตรงกลาง สนุกสนานมาก ค่ะเดี๋ยวตามไปนะ ว้าวสนุกมาก หลังจากที่เราว่ายน้ำเสร็จเราก็มา เที่ยวชายหาดกัน มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก ครอบครัว มาชมทะเลยามเย็นทานอาหารฟังเพลงกัน สุดยอดเลยครับ มาเที่ยวกันได้นะ เราจะกลับห้องแล้วนะ หลังจากที่เราไปเล่นอะไรกันลูก หนูไปเล่นอะไรมา
ไอ้ชาย
เล่นทรายค่ะ สนุกมาก อากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก ใครไม่มาคือพลาดมากเลยนะ ดูซะก่อน สวยงามขนาดไหน อืม เดี๋ยวเราจะกลับห้องพักไปอาบน้ำกันนะ เช้าวันนี้ไม่เช้าแล้วแหละ สายแล้วแหละ เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากัน
กินข้าวอยากไปเล่นสไลเดอร์เหมือนน้อง
อืม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเป็นบรรยากาศรอบๆเราบุฟเฟ่นะ คนไม่เยอะ ทิ้งระยะห่างเพราะว่า เขาแบ่งรอบการกินออกเป็นสามรอบด้วยกัน ปลอดภัยแน่นอน อาหารเช้าของเราวันนี้ ว้าว มีชาเขียว กาแฟเย็น กาแฟโบราณ ทับทิมก็กินอะไรลูก กินอะไรฮะ
ไปเกาะเหมือนเดิม
ไส้กรอกเหมือนเดิมกับไข่ดาวนะ ยังมีอาหารอีกมากมาย เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว เราจะเดินไปดูทะเลกันนะ อืม
อันนี้คืออะไร
อืม ตรงนี้เป็น welcome drink นะ เรายังไม่ได้มากินเลย จะกลับแล้วค่ะ ไปไป เราไปชมทะเลกันนะ วันนี้เราจะกลับแล้ว เรามาเยี่ยมชมทะเลกันก่อน ไปเดินไปค่ะ หลังจากไปเดินทะเลเสร็จ เดี๋ยวทับทิมจะพาเพื่อนๆไปเล่นสนามทรายสไลเดอร์กันนะ อ่าไปกันเลย ไปทางไหนคะทับทิม อ่าไปพาเพื่อนๆไปเลยค่ะ อ่าทับทิมจะมาเล่นโยกเยกโยกเยก นั่งได้หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้แดดร้อนมากเลย ทับทิมเล่นไม่ไหว ดูสิ แดดเปรี้ยงมาก ใช่ไหม
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย